เต่าหินตาบอด โอ้ เต่าเอ๋ย ขอถามความสักอย่าง ดูท่าทางของเต่าเรานึกขำ ตัวเป็นหินตาก็บอด ยอดเวรกรรม มีพระธรรมอยู่บนหลังยังไม่รู้ มนุษย์เอ๋ย เราจะบอกกรอกหูเจ้า ตัวเราเองแหละคือธรรมตำตาอยู่ ธรรมของเจ้าคือตำราบ้าพอดู ธรรมของตูคือตัวตูอยู่ที่ธรรม ที่เป็นหินหมายถึงเย็นอย่างนิพพาน เพราะประหารอวิชชาไยว่าขำ ความหนวกบอดยอดสงบลบล้างกรรม เป็นความว่างมีประจำอยู่ร่ำไป อันตำรานั้นมิใช่พระธรรมเลย คิดดูเถิดคนเอ๋ยอย่าไถล จะมีธรรมกันบ้างช่างกระไร คว้าเอาไว้แต่คัมภีร์ดีนักเอย มนุษย์ เต่านี่ช่างโง่เสียจริง มีคัมภีร์อยู่บนหลังแล้วเหตุไฉนจึงไม่รู้ธรรมะ เต่าก็ตอบว่า บนหลังฉันนี้ยังไม่ใช่ธรรมะแท้จริง ความหนวกบอดคือความไม่ยินดียินร้ายในอารมณ์ที่มากระทบ ความเย็นและสงบที่เนื้อตัวของฉันต่างหากเป็นธรรมะที่แท้จริง จะหาธรรมะที่แท้จริงที่ไหนอื่นเล่ามนุษย์เอ๋ย ท่านพุทธทาสภิกขุ